สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 22 มาแบ่งปันค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แอดก็ยังไม่หายนะคะพี่น้องจ๋า ยังมีไออยู่นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ 4 คู่เน้นวัดใจงวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ 019922 เนาะ ทำไมไม่มา 20 เนาะพี่น้องจ๋า ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ เข้าในตาราง 01 ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ 2 ตัวล่างข้างหน้าเนาะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ส่วนเลขเบิ้ลนี้หลุดนะคะ <coughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ทั้งน้องนิปุณทั้งคุณแม่นะคะ ไม่สบายกัน ตามต่อนะคะ 4 คู่เน้นนะคะ ก็ให้เด่น 0 เด่น 6 เด่น 9 นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 ด้วยเด้อ เลขน้องนิปุณ 31 นะคะ 4 ชุดนะคะ 4 คู่เน้น 60 62 66 20 นะคะ 60 62 66 20 นะคะ 3 ชุดนี้กลับหัวด้วยนะคะ เป็น 90 92 และ 99 นะคะ มาแล้วมาอีกนะคะ สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ แอดจับให้เนาะ ส่วนชุดนี้นะคะ ชุดนี้ 027 นี่เลขฝันนะคะ เลขฝันแอดนะคะ 027 เนาะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ เลขตารางนะคะ มันจะมี 7 ตัวก็เพราะว่าแอดให้ 6 และ 9 เนาะ ก็ถ้าใครไม่คิดว่า 6 กับหัวเป็น 9 ก็ 562014 นะคะ 562014 เนาะ ยังไงก็หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า